ใครเคยซื้อดินถุงมาปลูกต้นไม้และไม่งามบ้าง เชิญฟังทางนี้ นี่เป็นบอนสีที่ปลูกไว้ หนึ่งอาทิตย์ผมกลับมารดน้ำหนึ่งครั้ง ดูสภาพนะครับ ยังสดชื่นอยู่เลยนะครับ เพิ่งรดน้ำเมื่อกี้ หนึ่งอาทิตย์ผมกลับมารดน้ำทีหนึ่งนะครับ ใครอยากรู้สูตรมาดูกันเลยนะครับ ตามมา อันแรกที่ผมต้องมีคือดินปลูกอันเก่าของเรานะครับ ดินปลูกของเก่าของเรานะครับ ที่ว่าเราย้ายกระถางหรืออะไร หรือว่าดินตามบ้านก็ได้ ส่วนที่สองที่ต้องมีคือ กากมะพร้าวสับที่หาซื้อได้ตามร้านเกษตร แต่ของผมจะมาหมักไว้ก่อนนะครับ หมักไว้ก่อน หมักไว้ในน้ำในกระมังอะไรประมาณนี้ครับ หมักยังไงก็ได้นะครับ ให้เขามีความชื้นอุ้มน้ำก่อน ส่วนตัวที่สามเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าที่ได้จากการเผาถ่านนะครับ ผมเผาถ่านด้วย และตัวที่สี่ก็จะเป็นเศษถ่าน ถ่านน้อยๆนะครับ เศษถ่านน้อยๆนะครับ เศษถ่านก้อนน้อยๆที่เหลือจากการนำไปจำหน่ายแล้ว เราก็จะนำมาเป็นวัตถุดิบในการปลูก ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใบไม้ของผมเลือกใช้ใบมะขามเพราะว่าหาได้ง่าย ส่วนใครจะใช้ใบก้ามปูหรือใบไผ่อะไรก็ได้นะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ใบก้ามปูหรือใบจามจุรีจะดีสุดหน่อย เพราะว่าเขาตรึงไนโตรเจนได้เยอะสุด ก่อนอื่นก็นี่นะครับ ก็เทดินเก่าลงไป แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวสับนะครับ ที่เราหมัก มะพร้าวสับเทตามลงไป ก็ไม่ยากครับง่ายๆ เกษตรต้องเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ อย่าเป็นเรื่องยากนะครับ ใครๆก็ทำได้ ต่อมาก็ตามด้วยขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าอันนี้ก็จะมีเศษถ่านน้อยๆผสมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผสมไป ขี้เถ้าจะกันในเรื่องของเชื้อรานะครับ พวกเศษถ่านนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการตรึงคาร์บอนนะครับ แล้วก็นี่ก็ใบไม้นะครับ เพื่อให้การปลูกการอะไร แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนนะครับ วันนี้ฉุกละหุกจัง ต้องรีบ เพราะว่าน้องไก่ที่ผมเลี้ยงเนี่ย เขาดันไปคุ้ยเขี่ยกระถาง ต้นแก้วสารพัดนึกที่เป็นต้นที่แฟนผมห่วงมากนะครับ เรื่องนี้ซีเรียสมากอาจจะถึงตายได้ อาจจะได้กินต้มไก่ หรือผมอาจจะได้ไปอยู่ที่อื่นนะครับ เลยต้องทำการหมักสูตรดินด่วน ก็เลยไหนๆก็ทำแล้วก็เลยอยากจะมาแจกสูตร ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ให้เพื่อนๆ หรือ เอฟ ซี ที่ดูก็ เผื่อใครสนใจไปลองใช้ได้นะครับ นี่ก็เป็นพวกฐานนะครับ แต่สงสัยไหมครับว่าขี้เถ้าหายไปไหน ก็ขี้เถ้าจะโดนความชื้นของของที่อยู่ในดิน ความชื้นที่อยู่ใน มะพร้าวสับนะครับ ดูดไปมันก็จะเกินกินให้กลายเป็นสีออก สีขี้เถ้าจะหายไป หรือสีขาวจะหายไป ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็จะเกินกินทีนี้เราก็จะทำการหมัก หมักเลยนะครับ ก็หมัก เอ้ยไม่ใช่ทำงานขออภัยครับ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุกระถางเก่านะครับ ที่น้องไก่เขามาเขี่ยต้นนี้ พากไปก็ทำไปด้วยก็ เสียงพากอาจจะดูเหนื่อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเร่งด่วนมากเลยครับ อาจจะถึงตายได้ครับ ต้องรีบปลูกครับ <laughs> นะครับ ก็ผมก็เอาที่เราหมักผสมกันก็ลองก้นธรรมดานะครับ ลองก้นใส่ไป อันนี้ผมก็จะมีไม้ด้วย เพราะว่าเป็นการพยุงต้น อ๋อ เพราะว่าต้นเขาโดนคุ้ยมาล้มเลย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ พอเรามี ขี้เถ้าเข้าไปก็จะเป็นการพวกเชื้อราด้วยในตัว เดี๋ยวขออนุญาตปักหลักก่อนนะครับ ไอ้ตรงใส่หลักเราก็กดให้แน่นๆนิดนึงนะครับ รอบๆแน่นๆนิดนึง แค่พอให้หลักเขาอยู่ แล้วก็ นี่นะครับ ให้อยู่ตรงกลางหน่อย เพื่อเวลาจัดองศาปลูกต้นในกระถางจะได้สวยๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ นี่นะครับ ก็ ต้องรีบปลูกผมก็จะเอาเชือกมัดไว้ก่อนเบื้องต้น เชือกมัดไว้ด้วยเพื่อพยุงลำต้นก่อน แล้วก็ผมจะเอ่อเอาดิน กับตรง ที่เขาจะมีออกรากมีตุ่มตารากนะครับ ผมจะไม่ให้สูงเสมอกระถางครับ จะให้ต่ำกว่ากระถางประมาณห้าเซน อันนี้ผมก็กบดินที่เราหมักใส่แล้วก็ อันนี้ผมก็จะแถมอันนี้หน่อยนึงครับ เป็น ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยชีวภาพ อ่า นะครับ ปุ๋ยชีวภาพก็คือไม่ใช่สารเคมีนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพ ไม่ต้องกดแน่นนะครับ พอใส่ไปแล้วก็ไม่ต้องกดแน่น ไม่ต้องกดแน่นเลย ปล่อยธรรมชาติเลย ใบก็จะนั้นเดี๋ยวก็ฟื้นนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีขี้เถ้ากัน ไม่ต้องกลัวเชื้อเรื่องเชื้อโรคเชื้อรานะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูนะครับ แล้วผมก็จะทำการรดน้ำเลยนะครับ รดน้ำด้วย รดน้ำกาแฟ เอาไม่ใช่ครับ มันคือน้ำจากบ่อปลาที่ผมเลี้ยงนะครับ มันก็เลยจะมีสีขุ่นๆหน่อย เพราะว่าผสมจาก มันอาจจะมีขี้บงขี้ปลาอยู่นั้นครับ ก็จะเป็นปุ๋ยเป็นแร่ธาตุอีกอย่างหนึ่งสำหรับต้นไม้ ต้นไม้ก็จะชอบนะครับ ผมก็จะลดไปเลยนะครับ ใบ เอ้า ใบงา ใบหัก อย่าเพิ่งหักนะ เดี๋ยวงานเข้าอีก เดี๋ยวได้ไปนอนนอกบ้านแน่นอน นะครับเราต้องรีบปลูกนะครับ นี่ก็รดน้ำไม่ต้องกดนะครับ ตอนใส่ดิน เดี๋ยวพอมันยุบแล้วค่อยเอาดินมาเติมนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปขออนุญาตไปตามคุณแฟนมาดูก่อนนะครับ ยังไงใครสนใจ ผมก็จะมี ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวขอมี ฝากร้านนิดนึงนะครับ คือถ่านไม้ไผ่ไบโอชา ผ่านการอบด้วยความร้อนสูงกว่า สี่ร้อย องศา ทำให้เนื้อไม้ไผ่นั้นมีรูพรุน เหมาะสำหรับการตรึงคาร์บอน เหมาะสำหรับการเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ ซึ่งมีประโยชน์ ต่อ ไม้ ที่เรานำไปปลูกด้วยนะครับในการผสมนะครับ ผมเสนอขายตัวเนี้ย หนึ่งถุง น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ผมเสนอขายเพียง สามสิบห้า บาทนะครับ ถ้าใคร สั่งซื้อ สามถุง ผมลดให้เหลือ หนึ่งร้อย บาท พร้อมบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อ ไว้ใต้คลิปนะครับผม หรือจะติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อ Facebook ของผมไว้ข้างล่างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ลองไปนำไปใช้ดีนะครับ สูตรนี้ลองไปใช้กันดูนะครับ ดีดีดีมากๆเลยครับ ก่อนกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ